ที่บริเวณลานชั้นหนึ่งคณะพยาบาลศาสตร์โดยกองกิจการนิสิตและคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามร่วมกับโรงพยาบาลมหาสารคามจัดกิจกรรมบอกรักมหาวิทยาลัยมหาสารคามอย่างสร้างสรรค์ภายใต้โครงการบริจาคโลหิตเทิดพระเกียรติในหลวงเนื่องในปีมหามงคล แปดสิบสี่ พรรษาเพื่อเป็นการสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ในยามประสบวิกฤตที่โลหิตขาดแคลนและที่สำคัญที่สุดคือเพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระวิริยะอุตสาหะบำเพ็ญพระราชกรณียกิจขจัดทุกข์ผดุงสุขแด่อาณาประชาราษฎร์นับแต่เสด็จเถลิงถวัลย์สิริราชสมบัติตราบจนปัจจุบันทั้งนี้มหาวิทยาลัยตั้งเป้าการบริจาคโลหิตของนิสิตและบุคลากรตลอดทั้งปีนี้ให้ได้ถึง แปดหมื่นสี่พัน ซีซี เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งสอดคล้องกับในช่วงนี้โลหิตภายในโรงพยาบาลอยู่ในช่วงขาดแคลนจึงได้มีการออกหน่วยรับบริจาคอีกทั้งยังเป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์และบรรเทาภาวะการขาดโลหิตให้สภากาชาดไทยโดยผู้ที่ลงทะเบียนบริจาคโลหิต ห้าสิบ คนแรกจะได้รับเสื้อยืด แปดสิบสี่ พรรษามหาวิทยาลัยมหาสารคามขอทำดีเพื่อพ่อหลวงในการนี้มีนิสิตและบุคลากรมหาวิทยาลัยมหาสารคามเข้าร่วมบริจาคโลหิตครั้งนี้อย่างต่อเนื่องค่ะ